สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวการใช้งานของ ไม้กันสั่นนะครับ ไม้กันสั่นตัวนี้เป็นไม้กันสั่นชื่อรุ่น Zhiyun smooth x นะครับ เป็นยี่ห้อที่คนกำลังนิยมและราคาก็ถูกนะครับ แล้วคุณภาพก็ถือว่า โอเคเลยครับ ถือว่า ช่วยได้เยอะนะครับตัวนี้นะครับ ก็สามารถตั้งอย่างนี้ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ผมก็ไปศึกษามา พอคร่าวๆนะครับ ว่าเปิดครั้งแรกยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ให้ไปโหลดแอปก่อนนะครับ เอาโทรศัพท์มาแล้วก็โหลดแอปนะครับ แอปชื่อ ZYC Cami นะครับ ก็มีกล่องนะครับ กล่องก็จะให้ไปโหลดในนี้ครับ สแกนบาร์โค้ดแล้วก็โหลดนะครับ พอโหลดมาติดตั้งนะครับ โหลดมาติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ ให้ไปแกะตัวนี้ครับ พอวิธีแกะตัวนี้นะครับ มันจะให้หมุนมานะครับ หมุนมา หมุนมาให้สุดเลยครับ พอสุดเสร็จแล้วก็ให้ถอดขึ้นนิดนึงนะครับ พอถอดขึ้น ถอดขึ้นเยอะๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็มันก็จะเห็นข้อนะครับ เราก็หันข้อ ให้มันงอมาตรงนี้ได้นะครับ พอหันข้อเสร็จนะครับ แล้วก็ยืดออกเลยครับ ยืดออกสุดเลย พอมันเป็นอย่างนี้ครับ เราก็กลับด้านนะครับ นี่นะครับ พอกลับด้านมันก็จะมี ให้เราหมุนนะครับ หมุนออกมาให้มันขึ้นมาข้างบนนะครับ ทีละน้อยนะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าจะให้โทรศัพท์ตั้งแบบ 90 องศานะครับ ต้องให้ประมาณนี้นะครับ โทรศัพท์ก็จะได้ 90 องศานะครับ เห็นไหมครับ ก็ พอหลังจากนั้นก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ กดแช่นานๆนะครับ เปิดเครื่องก่อน พอเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาโทรศัพท์มานะครับ โทรศัพท์มา เดี๋ยววางไว้ก่อน เอาโทรศัพท์มาแล้วก็ไปตั้งค่านะครับ ไปตั้งค่าเสร็จ แล้วก็ไปตรงที่บลูทูธนะครับ ไปที่บลูทูธแล้วก็ไปเลือกเปิด ถ้ามี Smooth X ก็เชื่อมต่อ Smooth X นี่นะครับ ก็พอมันเจอบลูทูธนะครับ ก็ให้เข้าไปคลิกเชื่อมนะครับ จับคู่นะครับ โอเค มันบอกว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับเชื่อมเรียบร้อยนะครับ พอไปเชื่อมเรียบร้อยเราก็ให้เข้าไปที่ แอปของมันนะครับพอเข้าไป นะครับเข้าไปแล้วก็ให้เราไปล็อกอินนะครับผ่าน Facebook เราก็ได้นะครับ อันนี้ผมล็อกอินผ่าน Facebook เรียบร้อยนะครับ พอเราจะใช้นะครับเราก็ไปที่รูปกล้องนี้นะครับ พอรูปกล้องเสร็จแล้วมันก็จะบอกให้เราเชื่อมนะครับ เชื่อมต่อ Smooth X นะครับ เราก็กดเชื่อมนะครับ มันก็เชื่อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปกดรูปกล้องใหม่นะครับ นะฮะ นะครับมันก็จะเชื่อมเวลาเราล็อกอินเข้าไปมันก็จะเปิดให้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันสามารถเชื่อมแล้วมันก็จะเปิด เราต้องไปล็อกอินก่อนด้วย Facebook นะครับ จากนั้น ก็วิธีใส่นะครับก็ไม่ยากนะครับ เราจะปิดแอปไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราใช้แอปถ่ายเลยก็ได้หรือว่าเราใช้แอปไอโปรแกรมวิดีโอข้างนอกใน iPhone ถ่ายก็ได้นะครับ เดี๋ยววิธีใส่โทรศัพท์นะครับพอเราเชื่อมเสร็จเราก็ปิดก่อนนะครับเพราะว่าผมว่ามันจะง่ายกว่า เวลาเราใส่ก็ใส่อย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันจะโอเคมากกว่านะครับนี่ครับ แล้วให้เราดึงสองอย่างเงี้ยครับ บางคนใส่ไม่เป็นนะครับ อันนี้ผมเป็นวิธีผมนะครับ ผมจะใส่อย่างเงี้ยครับใส่เข้าไป ก็ให้มันระดับกึ่งกลางนะครับ แล้วก็จับโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าให้มันนั้นนะครับใช้ตัวนี้จับไว้ไม่ให้มันออกนะครับแล้วก็ดึงทั้งสองอันเลยนะครับมา บางคนใส่ไม่เป็นนะครับ พอดึงทั้งสองอันมาก็ มันก็ ดูนะครับ balance ก็ให้ balance กันอย่างเงี้ยครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องได้เลยครับ เปิดเครื่องใหม่นะครับ พอเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะเปิดแอปของมันเลยนะครับใช้แอปของมันนะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ นะครับ เนี่ยครับ มันก็เดี๋ยวผมจะดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมมันก็จะ เรา control ตรงนี้ครับ ให้ดูอย่างนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยครับเราก็ control ปุ่ม คลิกขวาคลิกมาขวามันจะ turn ไปซ้าย คลิกมาซ้ายมันจะหมุนไปขวานะครับ ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าคลิกไปข้างหน้านะครับ มันจะเอียงซ้ายนะครับ คลิกมาข้างหลังนะครับ มันก็จะเอียงขวานะครับ ก็ปรับให้ตรงได้นะครับ แล้วก็ปุ่มข้างๆนี้ครับมันจะเป็นการซูมนะครับ มันซูมเข้ามาข้างถ้าดึงเข้าก็จะซูมเข้ามานะครับ ถ้า ดึงไปข้างหน้าก็จะซูมออกนะครับ แล้วก็ปุ่มแดงนะครับ ก็จะเป็นกดถ่ายวิดีโอนะครับ เนี่ยมันก็จะเริ่มถ่ายวิดีโอนะครับปุ่มแดง นะครับ เดี๋ยวผมจะเห็นไหมครับ มันก็เวลาเรา นะครับ ก็ปุ่มนี้ปุ่มตัว M นี่ก็คือ กดแช่ไว้มันจะตั้งนะครับปุ่มตัว M โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับวิธีใช้คร่าวๆนะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆมันเดี๋ยวมันก็จะชินเองนะครับผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับเพิ่งเป็นรู้จักคร่าวๆ เวลาเราจะเอาออกเราก็ เวลาเราจะออกนะครับเราก็ปิดเครื่องเลย นะครับ พอปิดเครื่องเสร็จนะครับก็ เวลาเอาออกก็ใส่อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ให้จับ อย่างนี้นะครับมันถึงจะพอให้เราดึง2อันนะครับ เพราะว่าบางคนใส่ไม่เป็นนะครับไปจับทีละอันอย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์หักได้นะครับ เนี่ยฮะ ให้จับ2ขึ้นอย่างเงี้ยครับ นะครับ เวลาใส่ แล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่ก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าแบบบางคนแรกๆผมก็ทำไม่เป็นนะครับ ใส่ไปจับข้างหลังอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ให้ดึงนะครับ ให้ดึงแล้วเราก็กดโทรศัพท์ไม่ให้มันหล่นด้วยนะครับ แล้วก็จัดระดับให้มันลูดๆฝั่งซ้ายฝั่งขวา ให้มันพอดีนะครับ อันนี้วิธีการใส่ก็ถือว่าลำบากอยู่เวลาใส่นะครับ วิธีการเอาออกก็สะพายอย่างนี้เลยแล้วก็จับจอโทรศัพท์ไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ให้ดึงข้างบนออกแล้วก็เอาออกอย่างนี้ครับ แล้วก็จับโทรศัพท์ออกนะครับ โอเคครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยสำหรับใครหลายๆคนนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดใช้ไม้กันสั่นนะครับ มันก็เวลาเราไปถ่ายนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์นะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายก็สบายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ที่กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ที่สนับสนุนรีวิวบ้านๆ Thailand indy TV ในนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ